จะมารีวิวเกม Dragon นะคะ ถ้าใคร เก็บ เม็ดพวกนี้ได้ก่อนนะคะ
คนนั้นเป็นผู้ชนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครเก็บได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ทำสีอะไรก็ได้
นี่นะคะ มันก็จะเป็นบอร์ดเกมสำหรับเด็กอายุ 5 ขวบขึ้นไปนะคะ Dragon Breath ในเกมเนี่ยนะคะ มันก็จะมี อันนี้เป็นกล่องนะคะ เราก็จะใช้ตัวฐานกล่องเนี่ย เป็นตัวเล่นบอร์ดเกมไปเลย ตัวละครจะมีทั้งหมด 4 ตัวอย่างนี้ แล้วก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด 4 หรือ 4 หรือ 5 คะ 4 ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีเม็ดหลากสีอันนี้นะคะอยู่ แล้วก็มีวงแหวน สำหรับเล่นกัน จริงๆถ้าเราเล่นกันทั้งหมด2คนเนี่ยก็จะเข้าวงแหวนเนี่ยประมาณ 8 อัน ปกติแล้วเขามี 9 อันนะคะ นี่คือตัวพ่อมังกร นี่ และข้างล่างนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือถ้ำของมังกรนะคะ ไว้เก็บเพชรนะคะ เขาก็จะมีตัวต่อมาให้ ส่วนด้านใต้นี้ มันจะมีน้ำแข็ง เป็นแผ่นน้ำแข็งมาให้นะคะ ถ้าเกิดว่า เราเล่นจนสุดถึงแผ่นน้ำแข็งแล้วก็คือเราก็จะมานับจำนวนกัน ซึ่งวิธีเล่น เราก็จะเลือกตัวละครน้องมี่เลือกตัวละครมา1ตัวค่ะ
หนู จะเอาตัวผู้หญิงที่มีดอกไม้ที่หัว
ของหนูเป็นตัวผู้หญิงที่มีดอกไม้ที่หัว เสียบไว้ตรงนี้เลยค่ะ เพชรมีทั้งหมด5นะคะ เสียบปุ๊บ คนของมะจะเป็นผู้หญิงคนนี้ละกัน ของมะเสียบ เขาบอกว่าให้ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะคะ เล่นก่อน เราก็จะเริ่มต้นจากการเอาพ่อมังกรไปตั้งไว้ตรงผู้เล่นตรงนี้ แล้วมะก็จะได้เลือกสีว่ารอบเนี้ยสีอะไรจะหล่นลงมามากที่สุด มะคิดว่า สี เหลือง ตั้งไว้ข้างหน้าตัวละครมะเลย แล้วน้องมี่อยากคิดว่าสีอะไรคะ
หนูคิดว่า สีฟ้าจะหล่นมาเยอะ
หยิบเพชรสีฟ้าไปไว้ที่หน้าน้องมี่นะคะ น้องมี่เป็นคนดึงเพชรออกก่อนเลยค่ะ
ดึงเพชร
ดึงวงแหวนค่ะ ฟึบ อ้าว สีอะไรเนี่ย
เหลืองอย่างเดียวค่ะ
สีเหลืองอย่างเดียว ก็แสดงว่ามะก็จะได้เพชร อัญมณีนี้เก็บใส่ถ้ำตัวเองด้านหลังตรงนี้นะคะ ตึ้ง ต่อไปเป็นตามะใช่ไหมคะ มาคราวนี้นะ เราก็จะมาเลือกกันใหม่ว่าสีอะไรจะมาก น้องมี่คิดว่าสีอะไรจะมากคะ
หนู
สีแดง น้องมี่ว่าสีแดง ส่วนมะว่าสีม่วงแน่ๆ
สีม่วงหนูมาน้อยค่ะ
ใช่ มะเป็นคนดึงนะ 1 2 3โอ้
ว้าสีแดง
ถ้ามีสีแดงน้องมี่ก็เก็บสีแดงไว้ที่ถ้ำเลยค่ะ ด้านหลังนี้ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวฉันได้สีแดงมาสองลูก
ส่วนมะ
ว้าว
ได้สีม่วงมะยาถ้าเกิดว่าสีมันเหลือก็เก็บใส่หลุมตามหลุมนี้เลยนะคะ ของมาเป็นสีม่วงนะ เก็บไปแล้ว
อุ้ยตัวพ่อหล่น
อ้าวตัวพ่อหล่นเนี่ย ใส่ให้พ่อมังกรไป เราก็จะเล่นแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่าใครจะชนะ อ้อ รอบที่2อย่าลืมนะคะ พ่อมังกรต้องย้ายมาอยู่ที่ม้านะคะ น้องมี่จะเป็นคนเลือกสีก่อน เมื่อกี้เล่นผิด เอาใหม่ คราวนี้นะ พ่อมังกรอยู่ที่ม้า น้องมี่เลือกสีก่อนค่ะ
หนูว่าสีเหลือง
น้องมี่ว่าสีเหลือง ส่วนมะว่า สีอะไรดี สีเขียว น้องมี่เป็นคนดึง
ว้าสีเหลือง
อ้าว สีเหลืองเก็บใส่ถ้ำตัวเอง
เก็บใส่ถ้ำตัวเองดีกว่า
ใช่ ของมะ
ใส่ไป
ไม่มีสีเขียวเลย
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว ก็เพชรที่เหลือก็ใส่พ่อมังกรไปเลย
ใส่ให้พ่อมังกรไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใส่ให้พ่อมังกรอ่ะ
คราวนี้พ่อมังกรก็จะไปหาน้องมี่ มะจะเป็นคนเลือกสีก่อน เล่นสลับกันไปอย่างนี้นะคะ ดูสิว่าใครจะเป็นคนชนะ
พี่ได้ตามใจคนเลย
สีเขียว
หนูว่าเลือกสีอื่นด้วยนะ
ไม่ได้ น้องมี่เลือกสีเหลืองไม่ใช่เหรอ เนี่ย
อุ๊ปซี่
มั่วละมั่วละ คราวนี้เราถึงแผ่นน้ำแข็งด้านล่างที่ว่าแล้วนะคะ นอกนั้นไม่มีใครเลือกก็ใส่บ้านพ่อมังกรเข้าไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหทำไมคุณพ่อเธอได้เยอะจัง
คราวนี้นะคะ เราก็จะมานับกันว่าคนไหนได้คะแนนเยอะที่สุด ยก
โอ้โห
นี่
หนูมีเยอะมาก
น้องเมียวออกมานับไว้ตรงนี้
ของล้ำค่าของฉัน
เอามานับตรงนี้ได้กี่อัน
โอเคหนูจะออกมานะ หนูจะเอาออกมานะ ของหนูมี
นับสิคะ หยิบใส่ไปก็ได้ จะได้นับได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
25ของมะมีเท่าไหร่เนาะ
โอ้โห ทำไมคุณพ่อได้เยอะจังอ่ะ คุณลูกได้เยอะ
ใช่
คุณลูกได้น้อย คุณพ่อได้เยอะ ทำไมคุณพ่อได้เยอะอ่ะ
คุณก็ไม่มีใครเล่นมีเล่นแค่2คนไงคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวมาแพ้น้องมี่ชนะไปเลย ถ้าใครอยากสนุกแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยว
ตอนนี้ของใครที่หล่นอ๋อของหน
จะใส่แฟนเพจไว้ให้นะคูะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย